แล้ว แม่เป็นยังไงบ้าง
หลับไปแล้วล่ะค่ะ คุณนายอาเจียนเป็นเลือดเลยนะคุณโสม
ถ้าแม่ฉันตายอ่ะ ฉันจะทำยังไงดีล่ะ
ไม่เอานะคุณโสม พูดเป็นลางไปได้
ฉันพูดจริงนะแปลว แม่ แม่คงไม่รอดอ่ะแล้วแล้วแล้วฉันจะทำยังไงดีถ้าไม่มีแม่
ต่อให้คุณนายเป็นอะไรไปจริงๆ เจ้าก็ยังอยู่ทั้งคนนี่คะ
อยู่กับเจ้าน่ะเหรอ ฉันไม่ใช่โลกของเจ้าจริงๆสักหน่อย ฉันเป็นแค่โลกติดแม่มา
งั้นก็ กลับไปอยู่กับคุณพ่อ
ไม่มีวัน กลับไปอยู่กับพ่อน่ะเหรอ นั่นคุณหญิงโฉมสำอางนั้นเล่นงานฉันตาย แล้วฉันสงสารแม่ ฉันทนดูแม่ทรมานไม่ได้
คุณโสม ทำใจดีๆไว้เถอะค่ะ อย่าเพิ่งคิดอะไรไปอีกเลยนะคะ
คุณพา
คุณโสม
คุณพามาเยี่ยมแม่เหรอคะ
ครับมาเยี่ยมคุณแม่คุณ แล้วก็มาเยี่ยมคุณด้วยนะ
ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่า ฉันไม่ควรมาเสนอหน้าอยู่ที่นี่ละสิ ฉันไปนะคะคุณโสม
เขาเป็นอะไรของเขา
อย่าไปสนใจเขาเลยค่ะ คุณพานั่งก่อนสิคะ
ผมว่าคุณสมอย่าคิดมากเลยนะครับ คุณแม่คุณต้องไม่เป็นอะไร
คุณพาอย่าปลอบโสมเลยค่ะ โสมรู้ แม่ แม่คงไม่รอด สมกลัวแม่ตายค่ะ
คุณโสม
คุณพาสมกลัว ถ้าแม่ตายสมจะทำยังไงดีล่ะคะ
คุณสมไม่ต้องกลัวนะครับ ผมอยู่ทั้งคน
จริงนะคะ คุณพาพูดจริงๆนะคะ
เห็นกันอยู่ ในความเป็นจริง มองเธออย่างนี้ ฉันยิ่งปวดใจ คนเดียวเท่านั้น
เดี๋ยวคุณหญิง
ที่รักยิ่งกว่าใคร
เดี๋ยวคุณสม ผู้ชายไร้
แต่
โลเลบุมบ้า
ไม่มีสิทธิ์เอื้อมมือขวา รู้กันอยู่ ในใจ ลึกๆมีใครจะแทนอ้อมแขน
พี่ชายคะทานกาแฟเถอะค่ะ
ของเธอ
เออ แล้วนี่ตาศักดิ์อยู่ไหนล่ะคะจะได้มาทานพร้อมๆกันเลย
เห็นเดินเล่นอยู่แถวนู้นน่ะ เดี๋ยวคงจะขึ้นมานะ
วันนี้ทำไมหน้าตาพี่ชายดูลอยๆไปคะไม่สบายหรือเปล่า
พี่นอนไม่หลับ
จริงค่ะเมื่อคืนนี้อากาศอบอ้าวพิกล หน้าหนาวแท้ๆ
ไม่ใช่เพราะอากาศหรอกนะ พี่ฝันร้าย ฝันถึงเรื่อง จับต้นชนปลายไม่ถูก
จะเอาอะไรกับความฝันคะ
หญิงน้อยทำอะไรเนี่ย เอาใบตองมาเยอะเชียว
น้อยว่าจะทำกระทงนะคะพรุ่งนี้วันลอยกระทงไงคะ
เฮ้ย พี่นี่ไม่รู้วันรู้เดือนรู้ปีเลยนะ อะไรเนี่ย
หม่อมป้าหม่อมป้าเป็นอะไรไปเจ้าคะหม่อมป้าโอ๊ย
ผมแม่เป็นอะไรไปครับ ผมแม่
หม่อมป้าเป็นอะไรอ่ะพี่ปีบ
ไม่รู้ก็เห็นนอนหลับอยู่ดีๆก็ดิ้นอย่างเงี้ย
หม่อมแม่ตื่นนะครับ
อ๋อคุณชาย
ผมแม่เป็นไรครับ
อืม นางฟอง
อะอะไรนะฮะ
นางฟอง แม่เห็นนางฟองเลือดท่วมตัวเลยโอ้ยน่ากลัวเหลือเกิน
ไม่มีอะไรหรอกครับหม่อมแม่ หม่อมแม่แค่ฝันไปนะครับ
น่ากลั ลัวจริงๆ
หม่อมป้าคะเดี๋ยวปีไปละลายยาหอมให้นะคะ
พรุ่งนี้ช่วยตามหมอมาดูอาการหม่อมแม่หน่อยนะ พี่เป็นห่วง เดี๋ยวจะเป็นอะไรมาก
พี่ชายคะ
อะไรเหรอ
เรื่องที่หม่อมป้าฝันนะคะ
นั่นน่ะสิคะ น้อยฟังแล้วไม่สบายใจเลยค่ะ
พ่อครับ
มีอะไรลูก จดหมายอะไร
จดหมายเจ้าครับ เจ้าเขียนมาบอกว่าแม่ป่วยมาก
เป็นยังไงบ้างวันนี้ฟองแข
เจ้า
วันนี้ดูเธอสดใสขึ้นนะ สงสัยจะถูกกับยาชุดใหม่ที่หมอให้
เจ้า
ฟองแข เธอรู้ไหมว่าวันนี้วันอะไร
วันอะไรเหรอเจ้า
วันยี่เป็งไงล่ะ
อืมเจ้า ข้าเจ้านี่ไม่รู้วันรู้คืนเลย
พวกเด็กๆว่าจะลงไปลอยกระทงกันในทะเล ฉันให้พวกเขาทำกระทงให้เธอด้วย ถ้าเธอไปไหวนะคืนนี้เราจะได้ไปลอยกระทงด้วยกัน
ดีเจ้า ข้าเจ้าจะได้ใช้กระทงขอขมาลาโทษด้วยเจ้า
อืมใช่ เราไม่ควรจะขอขมาแต่แม่คงคาเท่านั้น แต่ควรจะขอขมาต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ล่วงเกิน
เจ้า
เอาละ ฉันไม่กวนเธอแล้วนะ เธอพักผ่อนเถอะ
เดี๋ยวเจ้า
เจ้าดีกับข้าเจ้านะ ข้าเจ้าไม่เคยตอบแทนอะไรเจ้าเลย มีแต่ทำให้เจ้าทุกข์แล้วก็ลำบากตลอดมา
ไม่หรอกฟองแข ฉันมีความสุขแล้ว ที่ฉันช่วยเธอได้บ้าง ถึงแม้ฉันไม่สามารถจะลบความเจ็บปวดของเธอได้ก็ตาม
ข้าเจ้าบุญน้อยเหลือเกิน ไม่มีโอกาสได้ตอบแทนเจ้าเลยในชาตินี้ ขอเป็นชาติหน้าเถอะเจ้า ขอให้ข้าเจ้าได้ตอบแทน ขอให้ข้าเจ้าจงรักภักดีแต่เจ้า อย่าให้คลาดแคล้วกันเหมือนชาตินี้เลย ข้าเจ้าสัญญา
อย่าสัญญาอะไรเลยฟองแข ในชาตินี้ เธอรักชายเพียงคนเดียว ขอให้รักเขาตลอดไปแม้ในชาติหน้า อย่าปฏิเสธหัวใจตัวเองเลยนะ อย่าให้ฉันมากั้นกลางเธอเลย ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เธอได้เกิดมาเป็นน้องสาวฉัน ให้สมหวังในรัก อย่าได้มีมารอะไรมา ขวางกั้นเธอเลย
เจ้า ข้าเจ้าฝากโสมด้วยนะเจ้า
ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันจะรักโสมภาเหมือนลูกแท้ๆของฉัน ไม่ว่าฉันจะมีใครหรือไม่ก็ตาม โสมภาจะสำคัญที่สุดสำหรับฉัน
ขอบคุณเจ้า
เอาละ <coughs> เธอพักผ่อนก่อนเถอะ พักผ่อนแล้วคืนนี้เราจะได้ไปลอยกระทงด้วยกัน
เจ้า
เห็นกันอยู่ ในความเป็นจริง มองเธออย่างนี้ ฉันยิ่งปวดใจ คนเดียวเท่านั้น ที่รักยิ่งกว่าใคร
ให้ใครสักคน
สวัสดีจ้าลูก สวัสดีคุณพา อีกแล้ว
สวัสดีค่ะ เชิญนั่งสิคะ
สมแม่เป็นไงบ้างอะ
แม่ไม่สบายมาก อาเจียนออกมาเป็นเลือดทุกวัน
โถแม่
เออ แต่วันนี้อาการดีขึ้นนะคะ หน้าตาสดใสเหมือนไม่ได้เป็นอะไรเลยอะค่ะ
อ๋อ ดีจริงนะครับที่คุณชายกับคุณศักดิ์มา
ผมขอขึ้นไปเยี่ยมแม่ได้ไหมครับ
คุณแม่เพิ่งหลับไปเมื่อสักครู่นี้ เอ๊ะเอาไงดีเนี่ย
อย่างนั้นผมจะรอจนกว่าแม่จะตื่น อืมแล้วคุณพ่อล่ะครับมีธุระอะไรที่ไหนหรือเปล่าฮะ
ก็ ก็ไม่ไม่มีอะไรหรอกลูก
คุณชายได้โปรดรอเถอะครับ ฟองแขอยากจะพบคุณชายด้วย
ครับ